ครับ
สวัสดีครับ
คุณครู
สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะน้องภู วันนี้นะคะพี่เต่าก็มีนิทานมาฝาก นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ธนาคารขยะ ตัวละครก็จะมี พอซู กับพอวา
พอสู
ได้เลยค่ะ อ่า ภูว่านายเห็นไหมคะ
เห็นครับ เห็นครับ
บ้านของพอวาและพอซูอยู่ท่ามกลางหุบเขา พอวากับพอซูสองพี่น้องอยู่บ้านกับตาและยาย ทุกๆเย็นของพอวาและพอซูจะช่วยตาทำงาน ช่วงต่อขากลับจากโรงเรียน พอวาและพอซู พบขวดใหญ่ เอ๊ะ ทำอย่างไรได้บ้างหนอ ถึงบ้านไม่รีรอถามคุณยาย ยายจ๊ะ ยายจ๋า ขวดใบนี้ทำอะไรได้บ้าง ยายบอกทันที นำไปแลกตังใช้ซื้อขนมได้ พอวากับพอซูยิ้มแย้มดีใจ พรุ่งนี้ไปใหม่ไปเก็บขวดกัน ส่วนเช้าวันต่อมา หลังจากที่เก็บขวดเสร็จแล้ว สองพี่น้องพร้อมแล้วนำขวดต่างๆนานา ไปขายขวดกันที่ร้าน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พวกเรานำขวดมาขายค่ะ ลุงกับป้าตอบ สวัสดีจ้า พอวาและพอซู มามานำขวดมาชั่งกิโลขาย ป้าถามขึ้นว่า จะนำเงินที่ได้ไปทำอะไรจ๊ะ หนูจะนำไปฝากธนาคารค่ะ เก็บเอาไว้เป็นทุนการเรียน ลุงป้าก็ยิ้มแย้มให้กับพอวาและพอซู พร้อมบอกว่า เป็นเด็กดีนะพอวาและพอซู ป้าก็ยื่นตังให้กับทั้งสองพี่น้อง จากนั้นพอวาและพอซูก็นำเงินที่ได้ไปฝากที่ธนาคาร แล้วทั้งสองก็กลับบ้านพร้อมกัน และพร้อมสมุดบัญชีให้กับตาและยายอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส นิทานของพี่เต่านะคะก็ได้จบลงไปแล้ว
ครับผม
ภูว่านายชอบไหมคะ
ครับครับ
ภูว่านายชอบตัวละครตัวไหน
ยัง
โพวา
ครับ
แน่ แสดงว่าชอบสาวใช่ไหม
ครับผมแต่
ภูว่านายชอบตอนไหนที่สุดคะ
กดไปไป เอากดไป
เอาขวดไปขาย
อืม น่ารักมาก ค่ะนิทานของพี่เต่านะคะก็จบลงไปแล้วค่ะ
ฝน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู